สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Chanoknan Nonthasai นะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/15 เลขที่28 ค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมานำเสนอ เรื่องเกี่ยวกับสนธิสัญญาเบาริงนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะก็เริ่มกันที่สาเหตุที่ทำให้เกิดสนธิสัญญาเบาริงนะคะ ก็เกิดจากความพยายามของชาติตะวันตกที่ต้องการให้ไทยเนี่ยยกเลิกการผูกขาดทางการค้า ให้เปลี่ยนมาเป็นการค้าแบบเสรีค่ะ ได้มีการลงนามในสนธิสัญญากับอังกฤษเมื่อวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2398 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีเซอร์จอห์นเบลริงนะคะ เป็นข้าหลวงอังกฤษประจำฮ่องกงนะคะ เป็นผู้เจรจาค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นผลที่ตามมาจากการทำสนธิสัญญาเบลริงค่ะ ฝ่ายอังกฤษนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างมากในการทำสนธิสัญญาเบลริงในครั้งนี้ค่ะ โดยรัฐบาลสยามเนี่ยยอมให้อังกฤษเข้ามาตั้งกงสุลนะคะ มีอำนาจพิจารณาคดีที่คนอังกฤษมีคดีความร่วมกัน และร่วมพิจารณาคดีที่คนไทยกับอังกฤษมีคดีความร่วมกัน ข้าว เกลือและปลานะคะ ไม่เป็นสินค้าต้องห้ามอีกต่อไป แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นการรับเอาวิทยาการตะวันตกสมัยใหม่นะคะ เข้าสู่ประเทศ ซึ่งทำให้ต่างประเทศเนี่ยยอมรับประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับสาระสำคัญของสนธิสัญญาเบลริงนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 5 ข้อค่ะ ข้อ 1 นะคะ คนในบังคับอังกฤษจะอยู่ภายใต้อำนาจควบคุมของกงสุลอังกฤษ ข้อที่ 2 คนในบังคับอังกฤษได้รับสิทธิในการค้าขายอย่างเสรี และสามารถพำนักอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครเป็นการถาวรได้นะคะ ภายในอาณาเขต 4 ไมล์ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ยกเลิกค่าธรรมเนียมปากเรือและกำหนดอัตราภาษีขาเข้าและขาออกอย่างชัดเจน ข้อที่ 4 พ่อค้าอังกฤษได้รับอนุญาตให้ซื้อขายโดยตรง ได้กับเอกชนสยาม และไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งขัดขวางค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ รัฐบาลสยามสงวนสิทธิ์ในการห้ามส่งออกข้าว เกลือและปลา เมื่อสินค้าดังกล่าวมีท่าทีว่าจะขาดแคลนในประเทศค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจนะคะ การผูกขาดการค้าของรัฐบาลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างหนึ่ง คือราษฎรสามารถซื้อขายสินค้าได้โดยอิสระ รัฐบาลไม่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการขายสินค้ามีค่านะคะ เช่นไม้ฝาง ไม้กฤษณา หรืองาช้างอีก เพราะรัฐบาลเนี่ยจะขาดทุนได้ค่ะ การยกเลิกสนธิสัญญานะคะ ภายหลังสงครามโลกครั้งที่1เนี่ย รัฐบาลสยามพยายามเจรจาขอแก้ไขสนธิสัญญาเบาริงค่ะ เพราะว่าเกิดความไม่เป็นธรรมขึ้นนะคะ ในด้านของสิทธิสภาพนอกอาณาเขตและภาษีศุลกากร ซึ่งก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี โดยมีเงื่อนไขว่าสยามจะต้องบังคับใช้ประมวลกฎหมายตามแบบสมัยใหม่ และบางประเทศได้ขอสิทธิพิเศษเพิ่มเติมในอีกช่วงระยะเวลาหนึ่ง ภายในพุทธศักราช 2470 ประเทศต่างๆ นับ 10 ประเทศยินยอมลงนามแก้ไขสนธิสัญญาดังกล่าวค่ะ สรุปสนธิสัญญาเบาริงนะคะ สนธิสัญญาเบาริงเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมค่ะ เนื่องจากสยามไม่อยู่ในสถานะที่จะเจรจาต่อรองได้ โดยมีการวิเคราะห์กันว่าความต้องการสำคัญของอังกฤษคือการเข้ามาค้าฝิ่นได้อย่างเสรีในสยามและไม่ต้องเสียภาษีค่ะ และอังกฤษเนี่ยพร้อมทำสงครามกับสยามอยู่แล้ว หากการเจรจาเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ